ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอร้ายการมานาประจําวันเรื่องเล่าที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสุขสบายดีทานผูกฟังที่คารพหักถุกทาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาน้ประจำวันในมื้อนี้พบกันในวันที่สองมังกรในหัวข้อเรื่องที่มืซอว่าเมื่อกระแสะน้ำไหลแหงและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเยนหู้และสามัคคีทำร่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่หข้อที่สี่สิบหกถึงข้อที่4ี่สิพระธรรมลูกาบทที่หข้อที่สี่ิบหกถึงข้อที่4ี่ิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราและเนื้อหนดังต่อไปนี่เป็นอย่างเจ้าทั้งหลายจึงเอิ้นเฮาว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแต่บ่ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่เขาบอกพวกเจ้าทุกคนที่มาหาเขาและฟังถ้อยคําของเขาและน้าเอาไปปฏิบัติเขาจะแจ้งให้พวกเจ้าหูว่าผู้นั่นเปรียบเหมือนผู้ใดก็เปรียบเหมือนคนผู้หนึ่ง ที่ก่อสร้างตึกของตนเราขุดดินลงลึกและตั้งหากฐานใส่ถึงด่านหินและเมื่อน้ามาท่วมแล้วแปวน้ำกดไหลาทางใส่แต่บออาจเห็นให้ตึกนั่นวันไหวเพราะว่าได้สร้างดีแล้วส่วนคนที่ได้ยินถ้อยคำของเขาและบอปฏิบัติตามล้วก็เปรียบเหมือนคนผู้หนึ่งที่ก่อสร้างตึกของตนถึงดินโดยบ่มีหากฐานเมื่อแปวน้ำไหลาทางใส่ตึกนั่น มันก็เจือนลงทันทีและความพินา้าจิบหายของตึกนั่นก็ใหญ่หลวงคออยูทีโคโลราโดเป็นรัฐทั้งตะวันตกข,ของอเมริกาซึ่งเป็นที่หู้จักจากภูเขาฮอกกี้และหิมะแต่ภัยธรรมชาติอันหายแห้งที่สุดในรัฐของเฮาซึ่งบบเกียวของกับหิมะเลยแต่เป็นฝน เมื่อวันที่31เดือนกรละกฏปี1976เกิดน,น้ำท่วมใหญ่จากแม่น้ำบิ๊กทอมสันเข้ามาในบอนพักท่องเที่ยวที่สวนสาธารณะเนะมื่อน้ำลดลงมียอดผู้เสียชีวิต144คนบรวมสัตว์สาวัสิงภายหลังภัยพิบัติครั้งนี้ได้มีการศึกษาคนขั้วที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเกี่ยวกับหากฐานของถนนและทางหลวงป่ากำแพงของถนนที่ต้านพายุได้ คือส่วนที่เห็นหายซีมงังเบตงหรือที่เว้าอีกอย่างหนึ่งคือพวกมันมีหากฐานที่มันคง้งแข็งแห้งท่านผู้ฟังที่ขลบในชีวิตของเฮานั่นคำถามโบแมนเพียงอยากหูว้ว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือบอ่แต่อยากหูว้ว่าเมื่อใดจะเกิดบางเทือเฮาได้หับคำเตือนลวงหน้าแต่โดยปกติแล้วโบแมนพระเยซูสรงว่าเรื่อยเรื่องหากฐานที่แข็งแห้ง คนจะถึกสั่งได้บ่วเพียงแต่ได้ยินพระคำของพระเจ้าเท่านั้นแต่ต้องดํบเนินชีวิตที่สำแดงข้าประเสริฐด้วยการปฏิบัติเซนนั่นเปรียบเหมือนการเทเบตงในชีวิตของเขาเมื่อเกิดน้ำท่วมซึ่งจะเกิดแน่นอนเขาจะสามารถต้านทานมันได้เพราะเขาถึกสร้างดีแล้วการบวปฏิบัติต,ตามนั่นเห็นให้ชีวิตเขาอ่อนเอเสี่ยงต่อการถึกทำลายได้ นี่คือความแตกต่างระหว่างคนมีปัญญาและคนโง่เป็นการดีที่จะยุดเป็นข้างเขาเพื่อประเมินหากฐานของเขาพระเยซูทรงซอยเสริมสร้างส่วนที่อ่อนแอของเขาเพื่อเขาจะยืนยางมั่นคงโดยกำลังของพระองค์เมื่อกระแสน้ำไหลแหงและสำหรับทรงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบิงว่า ส่วนที่อ่อนแอในชีวิตของเจ้าที่ต้องการการใส่ใจคืออย่างเจ้าจะแก้ไขมันได้อย่างไดแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของมานาะประจําวันเป็นส่วนเวลาที่เราจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเยซูข้าพระองค์บอต้องการเป็นเพียงผู้ฟังแต่เป็นผู้ลงมือเหตุด,ด้วยขอให้ข้าพระองค์เห็นส่วนที่อ่อนแอ ในห้ากฐานของข้าพระองค์ที่ต้องการการใส่ใจขอบคุณที่ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับข้าพระองค์เมื่อต้องประเสรินกับกระแสน้ำที่ไหลแหง้งอธิษฐานในน้ำซื้อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน